เฮ้ยมึงกล้ายุ่งกับเมียกูเหรอวะฮะ
หยุดนะพจน์อย่าทำอะไรเขา
นึกแล้วว่าทำไมเมย์ถึงเปลี่ยนไป เพราะมันใช่ไหม ดีจับมันไว้กูจะกระทืบมัน
พจน์อย่า
มานี่ ไป เฮ้ย
ไม่ ห้ามทำอะไรเขาเด็ดขาด
ห่วงมันนักใช่ไหมได้ ผมจะกระทืบมันให้จบตีเลยคอยดู เฮ้ยมึง
เห็นไหมคะพี่วิ ว่าพี่พศมันเชื่อถืออะไรไม่ได้
คุณมาก็ดีเหมือนกัน พาสามีคุณกลับไปด้วยนะ อย่าให้มาเที่ยวระรานคนอื่น
ที่แกยังมีหน้ามาสั่งฉันอีกเหรอ ถ้าแกนัดกันมาไม่ใช่เหรอถึงต้องมาเจอกันที่นี่อ่ะ
คุณเมย์เขามากับผม แล้วก็ไม่ได้นัดใครมาด้วย
ถ้าพวกคุณยังไม่หยุดละลานคุณเมย์ อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ
นี่นายเป็นใคร มายุ่งอะไรด้วย
เขาเป็นแฟนฉัน จะว่าไปพวกคุณมาก็ดีเหมือนกันนะ จะได้รู้ว่าฉันไม่ได้พิศวาสอะไรสามีของคุณเลย เพราะว่าฉันมีแฟนแล้ว ถ้าเป็นไปได้ ก็ช่วยห้ามสามีของคุณอย่าให้มายุ่งกับฉันด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะพจน์ ตอบวิมาก่อน ตกลงว่าพจน์นัดกับมันหรือเปล่า
พ่อที่ทวิ ก็เห็นอยู่เขาประกาศกันอยู่เปล่าๆว่าเป็นแฟนกันจะมาหึงอะไรผมเนี่ย
ช่วยไม่ได้ทำตัวไม่น่าไว้ใจเอง
หุบปากเลยนะนี่นะ คือยังชอบพูดจาเสี้ยมให้ผมอีกแล้วทะเลาะกันอีกระวังเลือดกบปากไม่รู้ตัว นี่วิ เลิกหึงหวงผมสักทีได้ไหม ก็ผมพูดไปแล้วไงว่าผมกับเขาไม่มีอะไรกัน และตอนนี้เขาก็มีแฟนแล้ว ขืนคุณไปตอแยเขามากๆระวังเถอะ ถ้าแฟนเขาเอาเรื่องขึ้นมาผมไม่รู้เลยนะ
วีขอโทษนะคะ ที่วีไม่ไว้ใจพจน์อะ พจน์จะโกรธวิเลยนะ พจน์ เอาอย่างนี้แล้วกันนี่ อยากได้อะไรอะ นาฬิกาไหม ไปเลือกเลยเดี๋ยววีซื้อให้
เฮ้ย ผมไม่เคยอยากได้ของอะไรจากคุณเลย ผมขอแค่อย่างเดียว คือขอให้คุณเชื่อใจผมบ้างเท่านั้นเอง
ค่ะพจน์ งั้นต่อไปนี้ วิจะไม่ไปยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นนี่วิสัญญา
ขอบคุณครับ
อย่าห้ามกันให้เสียเวลา